ตอนนี้เดินทางถึงประมาณจังหวัดชัยนาทนะครับอีกสักครู่คงจะเข้าถึงนครสวรรค์เรากำลังเดินทางอีกสักครู่ใหญ่ๆเลยแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอผู้ป่วยที่คุณผู้ชมเคยเห็นอยู่นั่นคือ น้องแอนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็คือเบาหวานเปื่อยขนาดนั้นนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา
จ๋า เดี๋ยวนะ
ไปเยี่ยมเขาเลยนะครับไปเลยครับ
แป๊บนึง
ครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางใกล้จะถึงบ้านน้องแอนแล้วนะครับอีกเพียงประมาณห้าสิบเมตรนะฮะก็จะถึงแล้วไปดูกันครับว่าตอนนี้น้องแอนกำลังทำอะไรอยู่ไปเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องแอนกำลังสานก๋วยนะบ้านเราจะเรียกว่าก๋วยแต่แถวกรุงเทพจะเรียกว่า เข่งอาชีพหลักก็คือสานก๋วยนะครับวันนี้แวบลงมามาดูที่เท้านะครับนี่นะปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้นะครับปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะรู้สึกจะเอาแป้งมาทาด้วยหรือเปล่า
มันมันใช่มันโต๊ะ
อ๋อเหรอแป้งตกใส่อันนี้แหละครับก๋วยหรือเข่งนะฮะตอนนี้มากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่น้องแอนเขา กลับมาทำงานได้นะฮะโอ้โหเยอะเลยนะนี่คือตอกนะ พวกนี้คือผลผลิตของน้องแอนนะครับเยอะมากๆนะครับเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือก่อก้นนะฮะ โอ้โหกองสูงพะเนินเทินทึกนะฮะสำหรับตัวนี้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับทางน้องแอนนะครับคุณอรทัยคำมานะซึ่งมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับที่เป็นเบาหวานหนักๆนะฮะจน ขาของเธอนะฮะเกือบจะถูกตัดนะครับหลังเท้านะฮะเปื่อยไปหมดนั่นคือที่เราเคยเห็นในภาพต่างๆวันนี้ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ที่นี่นะครับสวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะตอนนี้มาถึงที่บ้านเลยนะมาเยี่ยมถึงที่บ้านว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับน้องแอนครับ
กำลังสานโขยค่ะ
สานก๋วยนะที่นี่เขาเรียกก๋วยแต่แถวแถวทางภาคกลางเราจะเรียกเข่งนะฮะสานก๋วยเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ผัก นะไปส่งให้กับทางพ่อค้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ น้องแอนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ปีนี้ยี่สิบหกปีนะฮะอายุยี่สิบหกปีเห็นบอกว่าเป็นเบาหวานมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับตอนเป็นเบาหวาน
สิบ สิบแปดค่ะ
อายุสิบแปดปี โอ้โห สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนี้คือปีที่แปดแล้วนะครับที่น้องแอนเป็นเบาหวานมาเห็นบอกว่าเป็นหนักมากๆถึงกับน้ำตาลขึ้นสูงเท่าไหร่นะ
ห้าหกร้อยค่ะ
ห้าหกร้อยสูงสุดถึงหกร้อยนะคุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คือน้องแอนเนี่ยฉีดอินซูลินวันละสามเข็ม นะวันละสามเข็มแล้วก็ แผลที่เท้าเธอนะเมื่อก่อนนี่คือเน่าแบบเน่ามากๆเลยนะครับจนหมอจะตัดแล้วถึงกับมีหนอนขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีหนอนขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะ เป็นคน หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุน้อยแล้วก็แผลหนักขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนั้นถึงวันนี้นะฮะผ่านไปแล้วประมาณปีเศษๆนะคุณผู้ชมครับเราได้เข้ามาติดตามดูว่าแผลของเธอเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะแต่ก่อนหน้าโน้นอยากจะถามน้องแอนนิดนึงว่าเรารักษากันมาอย่างไรคือห้าหกปีนี่นะฮะที่ที่เป็นมาอยู่ก่อนหน้านั้น
ห้าหกปีคือรับยาที่โรงพยาบาลตลอดค่ะ
รับยาที่โรงพยาบาลตลอด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือยาอย่างอื่นไม่ได้กินเลยเฉพาะโรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่ได้กินค่ะ
นะครับ ทรมานมากไหม
ทรมานมากค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไปรับยาที่โรงพยาบาลมาก็เหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือยังฉีดอินซูลินเหมือนเดิม
ค่ะ
ยัง เบาหวานก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงลง
เหมือนเดิม
นะครับแล้วก็แผลก็เปื่อยขึ้นเรื่อย
ค่ะจนเบื่อจนเบื่อที่จะไปโรงพยาบาล
นะฮะ ถึงกับหนักสุดเห็นบอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วว่างั้น
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย นะ
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยนะบางทีแล้วหลายๆคนอาจจะไม่เคยเป็นเหมือนกับน้องแอนคือผมเคยคิดเล่นๆนะว่าขนาดมีดบาดมือเรานิดเดียวนี่นะครับเรายัง เจ็บเรายังปวดยังทรมานแต่นี่หลังเท้าทั้งหลังเท้าทั้งทั้งหมดเลยนะฮะเป็นเปื่อยเปื่อยแล้วก็ปวดด้วย ตอนนั้นเนี่ยตอนที่หนักๆมากๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เป็นอันทำมาหากินเลย
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันต้องพาน้องแอนไปส่งโรงพยาบาล
เป็นขั้นหนักๆนี่ต้องไปล้างแผลวันละสองครั้ง
วันละสองครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับเช้าเย็น
เช้าเย็น พ่อไม่ได้เป็นบ่ได้ไปยะกลางละ
ไม่ต้องทำงานเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีคุณพ่อนะฮะคุณแม่ก็อายุก็มากแล้วด้วยนะครับแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีหลานตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งนะน้องปามาทางนี้หน่อยลูกน้องปอปามาทางนี้หน่อย ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น ลูกสาวที่อยู่ในครรภ์ตอนที่คุณแม่นะฮะตอนที่คุณแม่เขา มีครรภ์ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไป ตรวจครรภ์แล้วก็ไปเจอว่าเป็นโรคเบาหวานตอนอายุสิบแปดปีนะครับนี่คือน้องปอปลานะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดปี
อายุแปดปีนะครับก็คือเป็นมาตั้งแต่โน่นแหละนะฮะตั้งแต่ที่อยู่ในครรภ์นะครับอ่ะน้องปอปลานั่งทางโน้นก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
จ้า
วุฒ
ทีนี้นะคุณผู้ชมครับบ้านที่ผมมาเยี่ยมน้องแอนนี้นะครับอยู่บ้าน
บ้านสหกรณ์ค่ะ
บ้านสหกรณ์บ้านเลขที่
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบนะครับตำบล
เมืองงายค่ะ
เมืองงายอำเภอเชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่
ครับจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับ จากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ประมาณร่วมแปดร้อยกิโลนะครับที่เข้ามามาเยี่ยมจากวันนั้นถึงวันนี้ทุกคนก็พยายามที่จะอยากจะรู้ว่าพัฒนาการของแผลของน้องแอนเป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้อยู่ดีกินดีหรือเปล่าและเป็นอย่างไรนะครับชีวิตของเธอนะฮะแตกต่างจากอดีตมากมายเมื่อก่อนนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้ครับงานเต็มไปหมดเลยนะครับ หวยเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกอย่างนะครับกลับมาทำงานได้ปกติ วันนั้นนะครับน้องแอนได้รู้จักยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมมาจากใครครับ
จากพี่หนุ่มสุพรรณค่ะ
จากพี่หนุ่มสุพรรณ ฟังรายการอยู่
<coughs> ฟังรายการอยู่ค่ะ
ครับวันนั้นหันมาทดลอง ตอนทดลองใหม่ๆเนี่ย มีความเชื่อไหมว่ามันจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้น ก็ยังไม่เชื่อค่ะ
แต่ก็อย่างน้อยคือเหมือนกับเรารักษามาตั้ง
ต้อง
เจ็ดแปด ปี
ค่ะ
อย่างน้อยก็น่าจะลองอีกสักหนึ่งทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับแผลเราถึงดีขึ้น
ที่ จริงๆนี่เจ็ดเดือนกว่าๆค่ะ
ครับเจ็ดเดือนกว่าๆแต่อาการที่เรารู้ว่ามันมันเริ่มจะดีขึ้นเนี้ยกินไปกี่ขวดครับ
หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่ค่ะ
หนึ่งขวดเล็กนะคุณผู้ชมครับหนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นะฮะขวดใหญ่คือขนาดนี้นะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะฮะมิลลิลิตรแล้วก็ขวดเล็กสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะ หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับระหว่างที่รักษามาจากโรงพยาบาล หกเจ็ด ปีมานะครับแล้วก็มาทดลองตรงนี้เพียงแค่หนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่ ร่างกายของเราก็เริ่มดีแล้วก็แผลก็เริ่มที่จะแห้งลงเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แผลที่แห้งสนิทไปเลยนี่คือตอนจบไปเลยนี้ คือเจ็ดเดือนนี่ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
นะครับ ไม่
แห้งสนิท
ไม่ถึงปีนะคุณผู้ชมครับไม่ถึงปี รักษาทั้งหมดนะฮะรวมเบ็ดเสร็จร่างกายกลับมาเข้าสู่สภาวะปกตินี่คือเจ็ดเดือน ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับ เวลาที่เราไปรักษาโรงพยาบาลมาหกปีเจ็ดปีเนี่ย กับการทดลอง กับเวลาที่เรารอคอย เจ็ดเดือนเนี่ยคุ้ม
คุ้มคุ้มมากๆค่ะ
โคตรคุ้มเลย ตอนแรกดูราคาข้างขวดเนี่ยแพงไหมในความรู้สึกตอนแรก
แพงมาก
แพงมากๆแพง สุดๆเลย
สดๆไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะซื้อยาตัวอื่นมากิน
แต่พอได้ทดลอง ครับ
แค่คิดว่าเออไปฮับยาที่โรงยามากินพอละมาฉีดพอแล้ว
อืม
ไม่เคยที่คิดจะซื้อยาตัวอื่นมากิน
เมื่อก่อนก็คงจะคิดเหมือนกับคนทั่วๆไปว่า
มันแพง
หนึ่งคือแพงสอง ถ้ายาดีคงไม่มีโรงพยาบาลหรอก
ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมเพราะว่าส่วนมากคนบ้านเราจะคิดอย่างนี้
ประมาณ ค่ะ
นะฮะนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคนที่ป่วยในส่วนมากก็จะคิดว่าถ้ายาดีอย่างที่คุยกันไว้เนี่ยนะฮะมันคงไม่มีโรงพยาบาล ที่จะมารักษาคน แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ครับระหว่างโรงพยาบาลกับตัวนี้เนี่ยเนาะ
พี่หนุ่มรู้ไหม
ครับ
ยาตัวนี้ไม่แค่ไม่ใช่แค่ขวดเล็กขวดเดียวที่รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
อ่าสำหรับตัวน้องแอนแล้วสิบซีซีแรก
ครับ สิบซีซีแรก
สิบซีซีแรกรู้สึกเลย
คือแค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมครับไม่ถึงไม่ใช่หนึ่งส่วนสามนะแต่นิดเดียวของของแก้วนะสิบซีซีแรกนี่คือรู้สึกเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
มันรู้สึกยังไงน้องแอน
เอ่อเมื่อก่อนเคยปวดขาค่ะขาข้างนี้
ครับ ครับ เมื่อก่อนปวดขา
ค่ะปวดมากๆเป็นมาหกปีนี่ไม่เคยนอนสนิทสักคืนเดียว
ครับ ครับ เพราะมันปวดตลอด
ปวดตลอด
ครับ
จะนอนตอนเช้าเนาะตอนร่างกายเราอ่อนแอแล้วไม่มี
ครับ ครับ
เราไม่มีแรงแล้ว
ครับ
ถึงจะนอนได้
ครับ
แต่ตอนนี้กินสิบซีซีแรกนี้เข้าไปรู้สึกเลย
อืมรู้สึกก็คือ
รู้สึกนอน
อาการที่ปวดที่มัน
หายค่ะ
หายเลยเหรอ
หาย
ได้นอน
ได้นอน ไม่ถึงขั้นว่าหายสนิท
แต่มันเบาลงเยอะ
เบาลง แล้วได้นอน
แค่สิบซีซีแรก
สนิทมากๆค่ะเมื่อก่อนนี่เคยปัสสาวะบ่อยๆ
ครับ อืม
ตอนกลางคืน
ครับ
จนปัสสาวะตอนนอนจนถึงเช้าเลย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เบามากๆคือคืนหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ คืนละหนึ่งครั้งเมื่อก่อนนี้บ่อยเลย
คืนละหนึ่งครั้ง บ่อยมากๆจนเบื่อที่จะลุก
อืม สิบซีซีแรกรู้แล้ว
<laughs> รู้เลย
จากนั้นมาก็คือเรากินตลอดเลย
ค่ะเป็นตลอด
นะครับ มีอาการอย่างอื่นบ้างไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมีอย่างอื่นที่ที่ดีตามมา
อ๋อแต่ก่อนนี่น้องเอ็นเคยเมื่อย
ครับ
ห้าโมงมาแล้วนี่จะเมื่อยตึงวัน
ห้าโมงเมื่อแรงก็คือประมาณบ่ายห้าโมงนะครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณ
จะเมื่อยเลย
ค่ะเพราะว่าน้องแอน
ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีเศษเพราะว่าน้องแอนติดเครื่องดื่มชนิดหนึ่งอยู่
ครับ ครับ
อ่าตอนเช้า
เครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปนี่แหละครับ
ค่ะ ตอนเช้าต้องหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
อ่า หมดไปแล้วหมดฤทธิ์แล้วเอาแล้วไม่สบาย
ครับ เมื่อยเลย
ไม่เลยแล้วก็เมื่อตอนเขาก็จะต้องกินแหม หนึ่งขวด
ครับตอนตอนเที่ยงอีกนะครับหนึ่งขวด
ต่อแหม
ครับเป็นสอง
ค่ะจนกว่าจะนอนได้
อื
ไปตลอด
ม
เป็นอย่างนี้ตึงวัน
ครับ
วันสองขวดสองขวด
เครื่องดื่มชูกำลังที่ท้องตลาดทั่วไปนะครับน้องแอนเคยติดมาวันละสองขวดไม่เช่นนั้นนอนไม่ได้เลย
ค่ะ นอนไม่ได้
และก็อยู่ไม่ได้ด้วย
ค่ะปวดมากๆค่ะ
ครับ อื
เคยกินสมุนไพรก็เคยกินเหมือนกัน
ม
แต่ต้องต้ม
ครับ
ต้มก็ต้องกินตลอดใช่ไหม
ครับ
มันมีเวลา มันมีเวลาถึงขั้นว่าจะต้องต้มกินทุกวัน
อืม อ๋ออ๋อ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาแย้งสมุนไพรที่ต้มท่านก็เอาแหมแล้ว
ครับ
ปวดแหมละนอนมาได้แหมละ
ก็ปวดมาอีกคือต้องกินตลอดต้องต้มตลอด
ค่ะ กินค่ะ ต้องกินตลอด
พอมากินยานี้ครับ จากหนึ่งขวดเล็กกับหนึ่งขวดใหญ่นี่นะฮะอาการเริ่มที่จะดีขึ้น ตอนนั้นเริ่มมีความหวังไหม
มีค่ะ มีมีความหวังที่จะหันหันลูกตัวเก่าหันน้องปอใหญ่ไปตั้งหน้าอยู่
ครับ ครับ
อ่า เมื่อกูกูเตือนนี่จะว่า เออ จะหันลูกคนนี้ใหญ่ก่อน
ครับ
จะต้องฝากลูกไว้กับแม่ก่อนให้แม่พอ
จะเห็นลูกโตบ้างไหมนั่นคือตอนที่เรายังไม่เคยกินยานี้
ค่ะ
ยังไม่ได้กินยานี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้มีความหวังแล้วว่าจะเห็นลูกสาว
ค่ะ
น้องปอปลานี่นะครับ โตแน่นอน
โตแน่นอนค่ะ
นะครับ นี่คือเสียงจากผู้ป่วยนะครับ คือน้องแอนที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ พัฒนาการของแผลดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือแผลนี้ก็คือแห้งสนิทแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแทรกแล้วนะฮะน้องแอน
ไม่มีค่ะ
นะครับเป็นแผลปกติเลย
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้น้ำตาลก็เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ตอนนี้น้ำตาลร้อยยี่สิบนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอดีตนั้นเคยถึงสูงสุดถึงหกร้อยนะตอนนี้ร้อยยี่สิบ อินซูลินล่ะที่เราเคยฉีดวันละสามเข็ม
ลดค่ะ ลดเหลือวันเข็มเดียว
ลด เหลือวันละเข็มเดียวนะฮะจากวันละสามเข็มเหลือวันละเข็มเดียว เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มีปัญหาหนักๆเป็นโรคเบาหวานหนักๆเหมือนกับน้องแอนเนี่ยนะครับอยากจะให้มีความหวังอีกสักหนึ่งทางเลือก ถ้าเรา เปรียบเทียบกับอดีตที่เคยรักษามาน้องแอนรักษามาตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนถึงยี่สิบห้าปีถึงมาเจอยาตัวนี้นะครับปีนี้น้องแอนอายุยี่สิบหกปีนะฮะสุขภาพกลับมาแข็งแรงร่างกายกลับมาปกติถ้าเปรียบเทียบแล้วรักษามาเจ็ดปีนี่นะฮะกับโรงพยาบาลแต่กลับมาทดลองตรงนี้เพียงแค่เจ็ดเดือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติเลย ถ้าน้องแอนอยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะฝากถึงผู้ป่วยนะฮะที่มีปัญหาเหมือนกับน้องแอนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานเปียกหนักๆเหมือนกับน้องแอนเนี่ยนะครับที่รักษาตามโรงพยาบาลมานานแสนนานบางคนสามปีบางคนห้าปีบางคนสิบปี อยากจะให้กำลังใจกับคนเหล่านี้อย่างไรครับ
อืม น้องแอนอยากให้เปิ้น ลองมาพอเนาะลองมาซื้อยาตัวนี้กินพอ
ครับ
เจ้าโรคมันอาจจะแปลงเนาะคนเฮานี่มัน
ครับ
<laughs> อู้ยากเนาะแต่ยาตัวนี้ดีแต่แต่เนาะเขาคือเขาคือเพราะว่าเขากินยาหงยามากี่ปี
ครับ ครับ ครับ
กินยาหงยามาถึงว่าสิบปี
ครับ
สิบปีแต่ว่าตังในเขาเห็นละไต
ครับ
เนาะไตเขาก็จะพังตัว
อืม นั่นคือของแถม
นั่นคือของแถม
กินยานานๆก็จะมีโรคแทรกด้วย
ค่ะ นะ
นะฮะ
คำเดียวตัวมาความดันสปาสเปดเนาะต้องกินยาวันอย่างอุ้ยน้องแอนเนาะกินวันเจ็ดแปดเม็ด
ครับ ครับ
แต่มาเดียวเป็นเป็นรุ่นน้องแอนแต่ว่าไปก่อนน้องแอนเสร็จแล้ว
อืมเพราะว่ากินยาวันละเป็นกำนี่นะฮะเจ็ดแปดเม็ดนะฮะวันหนึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะและสุดท้ายมันก็ทำให้ไตพังเอาล่ะทีนี้น้องแอนครับถ้าเผื่อว่าบางคนเขาเคยเคยได้ยิน
ไปแล้ว ค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมผ่านหูมานาน มาบ้างด้วยบางคนก็มานานแล้วด้วยเนี่ยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าจะดีจริงหรือไม่วันนี้น้องแอนยืนยันกับทางคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ดีแต่แต่น้องยาตัวนี้เพราะว่ามันก่อคุมโรคแทรกซ้อนของน้องแอนเนาะ
ครับ
แต่ก่อนอย่างว่านะเมื่อยตึงวัน
ครับมีเมื่อยมีปวด
ค่ะบ่สบายตึงวันแต่บัดเดี๋ยวนี้คือว่ายาตัวนี้ก็คุมอาการบ่เคยมีเลย
ครับ ครับ
เนี่ยอาการได้สบายมาก
ทำงานได้ตลอดไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ค่ะ
แล้วก็อาการ ที่เราเหมือนกับเมื่อก่อนติดเครื่องดื่มนี่นะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ดื่มแล้ว
มาดื่มแล้วค่ะ
ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
ไม่กระวนกระวาย
ค่ะแค่ยาตัวนี้
ตอนนี้ก็หน้าใสมากเลยนะคุณผู้ชมครับ กลับมาเป็นสาวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ยี่สิบหกนี่คือยี่สิบหกจริงๆนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะที่ฟังรายการของเราอยู่นะครับวันนี้ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าวันนี้ ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานะฮะหรือเป็นเบาหวานเหมือนกับน้องแอนนะครับเบาหวานแห้งเบาหวานเปียกก็แล้วแต่ถ้ายังรักษาตัวเองอยู่ผ่านมาหลายปีนะครับเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีหรือเพิ่งจะเริ่มเป็นก็แล้วแต่นะครับลองมาทดลองดูนะฮะบางทีแล้วอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับน้องแอนนะครับที่มาให้หนุ่มสุพรรณนะฮะเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานนะให้กับทางคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่างน้อยก็คือชื่อน้องแอนตอนนี้ไปทั่วประเทศเขารู้จักกันหมดแล้วล่ะนะฮะแล้วก็แผลที่น้องแอนเป็นหนักๆตอนนั้นไปทั่วประเทศแล้ววันนี้ครับขอบคุณที่ให้โอกาสกับทางรายการของเรามาสัมภาษณ์ครับวันนี้ขอบคุณน้องแอนมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ